เราพาทุกคนนะครับมากินบุฟเฟ่ที่คุ้มๆเขาได้รับการโหวตจากในอินเทอร์เน็ตนะว่าเป็นบุฟเฟ่ที่ตรงปกสุดๆเลยครับ บุฟเฟ่ที่มีฟัวกราเนี่ยมันค่อนข้างหายากมากๆมีกุ้งแม่น้ำย่างดูแบบตัวเท่าหัวผมเลยใหญ่มาก
เนื้อเด้งไม่มีความยุ่ยอ่ะ
หอยนางรมดีมากทุกคนที่ในไทยเนี่ยหากินอร่อยแบบนี้ยากมากเลยนะปูหิมะทุกคนอันนี้โคตรคุ้มเลยนะ
อันนี้คือสดข้อๆเลย
อิวาเตะวากิวนะฮะจากญี่ปุ่นนะดูลายเนื้อดิ
ของจริงตรงปกไม่จกตา
ขนาดจานขนาดนี้คุณคิดว่ามันจะราคา à la carte ประมาณเท่าไหร่ ใจคอจะฆ่ากันให้ตายเลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะฮะพวกเราพาทุกคนมากินของอร่อยๆกันอีกแล้วนะซึ่งวันนี้นะเราพาทุกคนนะครับมากินบุฟเฟ่ที่คุ้มๆและผมได้ข่าวมานะครับว่าเขาได้รับการโหวตจากในอินเทอร์เน็ตนะว่าเป็นบุฟเฟ่ที่ตรงปกสุดๆเลยครับตอนนี้นะครับเราอยู่แถวยานนาวาพระราม3นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะฮะชื่อร้านว่าเจริญรุ่งเรืองบุฟเฟ่นานาชาตินะครับหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะพามากินทำไมมันก็มีหลายๆร้านทั่วไปใช่ไหมคือต้องบอกงี้ก่อนครับว่าคนที่เป็นสายบุฟเฟ่นะต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้การที่จะหากินบุฟเฟ่ที่มีฟัวกราเนี่ยมันค่อนข้างหายากมากๆ
ฉันชอบมาก ฉันชอบกินมากโฟกัสนี่คือแบบว่าที่สุดในหัวใจ
ที่นี่นะฮะนอกจากจะมีฟัวกราแล้วยังมีไข่หอยเม่นแบบซูชิให้กินไม่อั้นอีกด้วยแม่โอ
โอ้โห
้
แบงค์ไม่พูดแล้วไม่เล่าแล้ว อยากเห็นรูปจริง อยากเห็นของจริงว่าตรงปกเหมือนที่เขาว่าไหม
ไปตามเข้าไปข้างในกันครับตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าตึกนี้แล้วครับ
ไปค่ะ ใครชอบกินอะไรกันบ้างส่วนตัวเนี่ยไอชอบกินอูนิชอบกินมันปู ชอบเหมือนแบบเมื่อกี้ไอหันไปดูแล้วมันเป็นคำว่าเซตอย่างเงี้ยแบงค์นี่คือของโปรดของไอเลยนะคะทุกคนเขามี lobster ด้วยอ่ะเขามีบุฟเฟ่ต์ราคาท่านละ 1,099 บาทนะคะแต่ราคาบวกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วน้ำเนื้อเนี่ยอยู่ในราคา 1,294 บาทแบบราคาสุทธิเลยและที่นี่นะคะเขาก็มีกุ้งแม่น้ำผ่าหลังย่างมีเนื้อวากิวย่างคือแบบพอแบงค์นี่ร้องกรี๊ดร้องกรี๊ดเลย
คือร้านเนี้ยทุกคนที่ผมมากินนะเพราะว่าโฟกาเนี่ยมันหากินยากแบบบุฟเฟ่คือส่วนใหญ่จะขายเป็น à la carte แล้วคำหนึ่งเนี่ยแบบถูกๆสุดๆเลยก็300อะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เขาเนี่ยเป็นคนกินโฟกาดุมากเดี๋ยวไปดูวันนี้ร้านนี้โฟกาจะตรงปกถูกจริตแม่ไหมนะครับตามไปดูกันครับ
ตอนนี้นะคะเข้ามาอยู่ในร้านแล้วทุกคนเมนูหลากหลายมากพ่อแบงค์ตะการตามาก
ก็คือเขาเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับมีทั้งอาหารไทยนะครับญี่ปุ่นนะแล้วก็มีของฝรั่งด้วยนะครับเราเข้ามาเนี่ยเราเห็นเมนูแล้วแม่เลือกราคายัง
ค่ะ ค่ะ มาแนะนำให้คนดูกินตามเราทันทีอ่ะเราเลือกแบบซุปเปอร์อยู่แล้ว
เอาสุดไปเลยนะ
ใช่เราเลือกแกรนด์บุฟเฟ่นะคะอยู่ในราคา
แกนบุฟเฟ่
2,400 บวกบวก ที่ไอสั่งมานะก็จะมีแบบเซตข้างหน้า3คำที่ไอชอบแล้วก็มีหอยเนี่ยเขาก็มี2แบบนะคะมีทั้งแบบญี่ปุ่นแล้วก็แบบเกาหลีเราเอามาลอง2แบบเลยนะคะ แล้วเนื้อเนี่ยสั่งให้พ่อแบงค์ก็พ่อแบงค์จะไปกินเนื้อเป็นเนื้อแบบชาบูใช่ไหม
ใช่เนื้อเป็นวากิว A5 นะทุกคนกินได้ไม่อั้นเหมือนกันนะจะเอาปิ้งย่างก็ได้หรือว่าเจนชาบูก็ได้นะ
แล้วก็มีปูหิมะนะคะแล้วก็กุ้งแม่น้ำผ่าหลังอุ้ยเรื่องความคุ้มเรื่องความตะกะนี่ขอให้บอกเรา
และที่สำคัญนะฮะร้านนี้นะทุกคนรวมแอลกอฮอล์แล้วด้วยนะฮะเป็นเบียร์สดนะฮะ
ของโปรดบุฟเฟ่ทั้งหมดไม่กินแล้วจ้ะก็เดี๋ยวจะกินเบียร์สดเลย 2,000 กว่าฉันสามารถกินได้ให้คุ้ม 2,000 กว่าเลยทะลุยอด
โอเคไปเดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารว่าเป็นยังไงครับ
ไปค่ะ อาหารมาแล้วทุกคนอาหารมาแบบเขาเรียกว่าออเดิร์ฟออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อย
ออเดิร์ฟก่อนนะฮะออเดิร์ฟมาตอนนี้นะครับเป็นกุ้งแม่น้ำผ่าหลังนะฮะย่างนะฮะซึ่งมันในหัวเยอะมากตัวใหญ่มากนะทุกคนแล้วก็มีหอยนางรมนะหอยนางรมเกาหลีนะฮะตัวใหญ่เหมือนกันนะสู้กับหอยนางรมสุราษฎร์บ้านเราได้เลย
ขอชิมหอยก่อนนะทุกคนเดี๋ยวให้พ่อแบงค์โดบเลยหอยนางรมที่นี่นะคะเขาก็จะให้ทานกับน้ำพริกเผาแล้วก็หอมทอด
หอยนางรม จะบอกว่าน้ำจิ้มที่มีอยู่ตรงหน้าตอนนี้คือเยอะมากทุกคนมีทั้งน้ำจิ้ม
ยากินิคุ
ยากินิคุนะฮะพอนสึนะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็น้ำจิ้มงานะครับน้ำจิ้มเยอะมากเลือกไม่ถูกอะตอนนี้เอาแค่น้ำจิ้มก็เต็มโต๊ะแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวขอชิมจิ้มซีฟู้ดหน่อยจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วเราก็ราดลงไปเลยค่ะอย่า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 
เต็มปากเต็มคำพูดไม่ได้เลยไงจ๊ะ
ซีฟู้ดอร่อย
เหรอน้ำจิ้มซีฟู้ดเลิศเลยใช่ไหม
ซีฟู้ดมะนาวแบบมะนาวไม่โกหก
มะนาวไม่โกหกเหรอ
แต่เผ็ดด้วย นึกออกไหม
หอยนางรมดีมาก หอยนางรมดีมากทุกคน
มันไลท์แล้วมันเบานะพ่อ
โอ้จื้ออร่อยมากเลยฮะไปต่อฮะนี่กุ้งแม่น้ำย่างมีมาทั้งหมดเราสั่งมาทั้งหมด4ตัวนะแต่จริงๆคือสั่งได้ไม่อั้นนะแต่อยากเก็บท้องไว้กินหลายๆเมนูนะทุกคน
ใช่ใช่
ความยากมันอยู่ตรงนี้ร้านเนี้ย
<laughs> ขอชิมหัวอย่างเดียวดีกว่า ของกุ้งแม่น้ำดีมาก
นี่เนื้อเด้งไหม
เนื้อเด้งเนื้อมีความยุ่ยอ่ะ
นี่ไง ดูแบบตัวเท่าหัวผมเลยใหญ่มาก จะเรียกว่าตรงปกก็ได้นะเพราะว่าเหมือนในรูปเป๊ะ
กุ้งแม่น้ำดีมากมากเลย
อร่อยไหมฮะร้านน้ำจิ้มซีฟู้ดไปจุกๆทุกคนฟาบตักเกณฑ์เฉพาะตรงนี้ล้วนๆอร่อยมากอร่อยแบบ โคตรอร่อย เนื้อมันชิ้นใหญ่มาก
ไม่อยากกินแบบมีน้ำจิ้มเลยอ่ะ
แต่ของสดนะบางทีมันไม่ต้องใช้น้ำจิ้มมันหวานในตัวมันเลยนะนี่หลุดออกมาเป็นชิ้นเป็นอันจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไปฟับ อร่อยมาก
ใครที่เป็นแบบสายซีฟู้ดอะมาได้เลยนะน้ำจิ้มเขาแบบไม่จกตาต่อที่ปู
อันนี้เป็นปูหิมะทุกคนดูดิมาทั้งตัวอย่างนี้เลยอ่ะ
ตัวใหญ่กว่าหน้าอีก
อันนี้นะทุกคนเมื่อกี้เราส่งไปให้เขาไปแกะมาให้แล้วเรียบร้อยนะเขาแกะให้ด้วยนะนี่เนื้อใสๆเลยมีทั้งกล้ามมีทั้งขาเมื่อกี้นะ
ชิมหน่อยชิมเป็นช็อตพันสึนะ
โชยุโชยุไหม
อร่อย
โอ้โหเนื้อหลุดออกมาเลยทุกคน
สั่งอันนี้ก็คุ้มแล้วป่ะ
อันนี้โคตรคุ้มเลยนะ
อันนี้คือสดข้อๆเลย
ขนาดไอจานเนี้ยต่อให้กินที่ญี่ปุ่นก็แพงมากนะแม่
โหยนี่ปูหวานมากเลยอะอยากใช้มือใช่ไหมเธอใช่ไหมคนดูใช้ได้ไหม
ชิมดู นี่แหละ คือปูที่ทุกคนตามหาที่เป็นร้านบุฟเฟ่ที่ญี่ปุ่นเวลาคนไปญี่ปุ่นที่โตเกียวกันนะ
ของจริงตรงปกไม่จกตา
เฮ้ยโอ้โหดูดิ ดีมาก
ปูเขาอร่อย
นี่ มีกล้ามอีก
อ๋อ
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบมากอ่ะปูอ่ะคิดถึงใครรู้ไหมคิดถึงโค้ก
เฮ้ยเขาชอบกินมาก
ที่ไปขายที่เวลาไปโอซาก้าทุกคนแล้วมันมีร้านปูตัวใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็เขาจะขายย่างให้เรากินอย่างเงี้ยก็คือปูแบบนี้แหละทุกคนเอาไปย่างให้หน่อยไหนๆก็ไหนๆละจีไฟให้หน่อยกลิ่นก็จะหอมๆขึ้นเลยทุกคน
ใช่ อยู่หน้าโอซาก้า กลิ่นมันก็เหมือนแบบไม้อาหารทะเลเผาอะ
เฮ้ยกระทะที่นี่ดีนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นกระทะแบบเตาแบนเหมาะกับการย่างอะไรที่เป็นแบบอาหารทะเลหรือจะเป็นเนื้อก็ได้มันจะแบบมันจะ
ทำไม มันจะหยดลงไป
ลงไปในตะแกรงแล้วก็มันไม่ไหลไปไหลมาด้วยนะนี่
อ๋อโอเค
โอ้โหหอมๆเลยอะจุ่มไป
เป็นไง
เนื้อมันเด้งขึ้นอีกอะจากที่มันเด้งอยู่แล้ว
เหรอ มาที่หอยนางรมญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะราดซอสพอนสึนะคะแล้วก็ top ด้วยไข่
ขอราดซอสพอนสึมาเนี่ยก็รู้เลยว่ายังไงก็อร่อยแน่นอน
คือซอสพอนสึมันจะมีรสชาติเปรี้ยวนิด
ใช่
นะถ้าเกิดใครที่แบบยังไม่ได้เคยทานก็จะแนะนำให้ทานแบบว่ากับหอยนางรมญี่ปุ่น อืม
โอ้
อืม
หอยนางรมอร่อยมาก
ครีมมากหอยนางรมญี่ปุ่นหนึ่ง
ไอ ใช้คำว่าอุทานเลยอ่ะเอาจริงนะผมกินหอยนางรมญี่ปุ่นนะที่ในไทยเนี่ยหากินอร่อยแบบนี้ยากมากเลยนะผมไปกินอาราคาร์ทบางที่นะหอยนางรมยังไม่ขนาดนี้เลยนะ
ถ้าใครชอบความ light ความเบาแนะนำเป็นหอยนางรมเกาหลีแต่ถ้าใครชอบความ
อืม
creamy ความแบบมีรสชาติอ่ะแนะนำให้สั่งหอยนางรมญี่ปุ่น
อืม อืม
แต่ส่วนเราสองคนนะน่าจะติ๊กถูกที่หอยนางรมญี่ปุ่นใช่ไหมแม่
อร่อยมากอร่อยจริงๆมาต่อที่เมนูที่ผมตั้งใจมากินที่ร้านนี้นะนั่นก็คืออูนิและก็โฟกรานะฮะโอ้โหเรียกว่า
ค่ะ
สำเร็จแล้วแม่ไม่ได้กินมานานมาก
เขาก็จะให้มาเป็นแบบเป็นคำๆเลยพ่อแบงค์
อืม
ก็ทานแบบนี้เลยนะคะนี่ทานห่อแบบนี้เลย ฟึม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 นี่สวยมาก เราจะเป็นคนติดการมีรสชาติเค็มอยู่
หัวยุ่ง อร่อยหัวยุ่งอ่ะ
คือคำนี้สั่ง
ห่อสาหร่ายมาแบบนี้นะทุกคนกินง่ายมากดู
คือสาหร่ายมีความอมเค็มใช่ไหมแล้วแบบไข่ปลาก็มีความอมเค็มข้าวปั้นเขาทำมารสชาติอร่อยมากเขาไม่ได้ทำข้าวปั้นข้าวขาวอะนึกออกไหม
ไข่อิกุระใช่ไหม ใช่ข้าวมันเป็นข้าวแบบหมักมาแล้วนะ
ใช่ซึ่งมันกลมกันมากเลยพ่อแบงค์ไม่ต้องจิ้ม อูมามิ
อูนี่อร่อยมากทุกคน
อร่อยมาก
น้องมีเบิ้ล
ไปต่อที่
ก่อนจะเบิ้ลขอกินตรงนี้ก่อน
ฟัวกรา
โฟกาคำนี้นะฮะร้านปกตินะขายก็น่าจะประมาณ350ขึ้นไปแล้วมาชนหน่อยแม่
1 2 3ชึ่ง ฟัวกราข้างนอกยังเป็นรูปเป็นทรงแต่ข้างในยังมีความเป็น creamy creamy แบบแต่อยากให้เขาโรยน้ำซอสหวานอะให้น้อยลงกว่านี้นิดนึง
มันหวานไปใช่ไหม
ส่วนตัวมันจะกลบรสชาติของฟัวกราลงไป
นี่ผู้เชี่ยวชาญด้านตับนะฮะและนี่วันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เขาจะได้กินแบบไม่อั้นเหมือนกันนั่นก็คือตับปลาอังกิโมะนะครับตับห่านแห่งท้องทะเลนะครับผม
ใครที่ไม่เคยได้ทานตับปลานะบอกเลยลองครั้งที่หนึ่งนะ2 3 4มาแน่นอน
ใช่เข้าแล้วออกยากมากวงการตับอะตักขึ้นมาให้ดูนะมันหนาแบบโฮตาเตะเลยทุกคน
<laughs> วงการตับ การ on top ไข่เนี่ยมันทำให้อาหารมื้อนั้นอ่ะมันมีรสชาติความเป็นอูมามิมากขึ้น
อุ้ย อุ้ย
กินแบบกลัวเสียดาย
สั่งใหม่ได้กินได้ไม่อั้นทุกคน
ตับปลาเนี่ยมันจะมีความมันแต่เป็นความมันที่ไม่มีกลิ่น แทบไม่มีรสถ้าใครกลัวเลี่ยนนะจิ้มได้เลย
ไปแล้วฮะตับปลาอังกิโมะ
นะรสชาติมันจะไม่มีแต่มันได้ความมันความเคลือบ
อร่อยว่ะ อร่อยเลยไปต่อฮะ
ฉันเป็นผู้หญิงมือเหล็กเวอร์มันปูเนี่ยไม่ต้องกินตอนร้อนนะอุ้ยสุกแล้วสุกแล้วอยากกินเลยกินทันที3 วันนะลิ้นพอง
ลิ้นพองไป3 วัน
แล้วโดนบ่อยมากเพราะความตะกะของตัวเองทุกคน แล้วก็เอามาคลุกก่อน
ยังไง
ต้องเป่าค่ะ
ต้องเป่านะ
ต้องเป่าอันนี้ซีเรียสเลย
มันปูเนี่ยเขามีมันปูแล้วก็มีเนื้อปูนะคิดว่าเนื้อปูเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อปูหิมะที่เป็นตัวเมื่อกี้นั่นแหละโอ้ดูควันดิทุกคน้
โอ ย
ฉุยเลยอ่ะโอ้น่ากินมาก
เห็นปะเนี่ย เขาเป่าก่อนนะทำอ้าปากเหมือนจะกินคำใหญ่
อร่อย
มันแต่ของเจ้าเนี้ยเขาก็จะมีความมันๆหวานๆนิดนึงเนอะว่าบางที่ก็จะแบบมีเค็มไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เวลานี้ทำอาหารอร่อยนะทั้งอาหารญี่ปุ่นและอาหารไทยเลยพ่อครัวเขาน่าจะมีหลายชาติเลยนะ
เป็นคนเดียว
ล่อ
เขาส่งไปเรียน
เก่งเนาะ หมายถึงเธอเนี่ยแต่งเรื่องเก่งนะ
อร่อย อาหารญี่ปุ่นเขาอร่อยท่านว่าเลยอะ
มาถึงอีกหนึ่งจานสุดคุ้มของร้านนี้นะฮะนั่นก็คือมากุโร่แบบซาซิมินะทุกคนจริงๆจานนี้ถ้าไปสั่งพวกร้าน à la carte เนี่ยน่าจะมีพัน up แล้วนะเพราะว่ามันมี3ส่วนเลยนะครับส่วนละ3ชิ้นนะครับอันนี้เป็นชูโทโร่นี่โอโทโร่แล้วก็อันนี้เป็นอากามินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นมันปานกลางมันเยอะแล้วก็มันน้อยนะใครที่ชอบแบบไหนก็ลองสั่งดูจริงๆมันไม่ต้องสั่งเป็นจานใหญ่แบบนี้ก็ได้สามารถเลือกได้ว่าจะเอาส่วนไหนเริ่มที่โอโทโร่ก่อนนะฮะโอโทโร่เนี่ยเราก็ใส่แค่วาซาบินะ
โหแบงค์ระวังขึ้นนะ
เยอะเหมือนกันนะเคี่ยวก่อน
เยอะเหมือนกันอ๋อ
ปลาละลายรสชาติเป็นไงก็คืออย่างนั้นเลยฮะทุกคนละลายหายไปเลยเห็นปะ
นี่อยู่เลย
เอ้ยนี่มันลิ้น
อ๋อ อันนี้ของไอซ์นะคะ ก็เป็นแบบมันน้อยลงมาหน่อย ชิม
อร่อยปะ
อร่อย
นะ ส่วนเนื้อแดงนะครับก็จะเป็นส่วนมันน้อย อุ้ยมาแล้ว ใจคอจะฆ่ากันให้ตายเลยใช่ไหม ขออนุญาตนะฮะจานนี้เราเอาอุปกรณ์ตกแต่งจานเขาออกไปเรียบร้อย เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะจานนี้นะเป็นเซตรวมซาซิมินะฮะขนาดจานขนาดนี้คุณคิดว่ามันจะราคา à la carte ประมาณเท่าไหร่
แล้วคิดดูดิว่าค่าบ้านแต่ละหลังอะหลังนึงก็เป็นล้านแล้ว
ไม่ใช่อันนี้เป็นบ้านตกแต่ง
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ
นี่ในจานนี้นะครับซาซิมิร้านนี้นะเขามีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนมีแซลมอนที่ทุกคนรักนะครับก็นี่เป็นปลานะฮะตรงนี้นะครับเป็นหอยเชลล์นะแล้วตรงนี้เป็นกุ้งหวานนะทุกคน
ใช่
กุ้งหวานไม่พอข้างบนเป็นปลาฮามาจินะครับซาซิมิทุกอย่างเป็นซาซิมิหมดเลยนะ
ใช่
มากินที่นี่ซาซิมิกุ้งหวานนะทุกคน แวบ
น้องอือหือคืออะไรโอ้โห วิญญาณออกไปแล้วแฟม นี่ของไอ้นะทุกคน
อร่อยมาก
ของไอ้นี่นี่หอยปีกนกนะคะไปแล้วนะจวก
หนึบไหม
หอยปีกนกอร่อยมากไม่พอวาซาบิดีมาก
ขึ้นเหรอ และนี่คืออีกหนึ่งอย่างนะครับโฮตาเตะซาซิมินะทุกคนไปจุ่มโชยุนะเงียบ หอยอร่อยแบบบ้าบอ
หรอหอยโดนจิตเหรออันนี้ขอข้ามได้ปะ
ตัดเหรอ
ขอข้ามเหนือตัดเลี่ยน
จากข้ามจากญี่ปุ่นไปฝรั่งเลยนะ
ไปยุโรป ทุกอร่อยแต่ว่าหวานไปนิดนึง
เขาอาจจะไว้ราดกับขนมปังมาแม่ไม่ได้ซดเปล่าๆเลยป่ะมันไม่ได้ซุปไงมันเอาไว้จุ่ม
ใช่
ใช่ไหม ก็ต้องผสมกับขนมปังกระเทียมนะแล้วมันจะพอดีเมนูนี้นะ move on จากทะเลไปขึ้นบกกันบ้างนะฮะคราวนี้เนี่ยจะพาไปกินเนื้อนะฮะวากิว A5 ซึ่งคำว่าวากิวอ่ะแปลว่าเนื้อญี่ปุ่นนะซึ่งหลายๆร้านเนี่ยบางทีใช้คำว่าวากิวกันฟุ่มเฟือยแต่ร้านเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยนี่เขามีป้ายมาให้ทุกคนสัญลักษณ์อันเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นเนื้อที่
ยังไง
import มาจากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขามีเมืองบอกด้วยเนื้อนี้เป็นเนื้อมาจากอิวาเตะที่ญี่ปุ่นนะครับผม
เขาก็จะมีรูปบอกเลยนะในเมนูที่เราได้สแกนอะตรงนี้เป็นเนื้อส่วนนี้ตรงนี้เป็นเนื้อส่วนนี้เขาจะมีแบบรูปแล้วก็จิ้มให้ดูเลยว่าส่วนไหนส่วนไหน
ใช่และที่สำคัญเนื้อเป็นเนื้อ A5 นะทุกคนทุกถาดเลยลายแบบโหดมากๆสามารถกินได้ทั้งแบบกระทะย่างแล้วก็แบบชาบูนะเดี๋ยวเรามาลองกัน อย่างที่เล่าไปตั้งแต่ต้นนะฮะว่าเขามีเนื้อเป็นอิวาเตะวากิวนะฮะจากญี่ปุ่นนะดูลายเนื้อดิลายเนื้อคือแบบ A5 มันก็คือ A5
สีเนื้อแล้วดูแล้วสีเนื้อดูน่าทานมากพ่อแบงค์
สำหรับคอเนื้อก็มาลองชิมกันได้นะดูลายดิ มันมีเตาย่างให้ด้วยนะทุกคนและเตาแบบนี้ดีมากได้
อืม
feel แบบญี่ปุ่นมากเพราะเขาใช้ถ่านนะไม่ได้เป็นเตาไฟฟ้าแต่อย่างใดนะ
ใหญ่เหมือนผ้าห่มเลยว่ะ
แล้วลายสวยมากสามารถกินเป็นปิ้งย่างก็ได้ชาบูก็ได้นะฮะแต่แนะนำว่าถ้าเกิดจะเอาเป็นชาบูก็บอกเขาว่าให้สไลด์เนื้อบางนิดนึงนะฮะถ้าเป็นปิ้งย่างก็ให้หนานิดนึงหนาประมาณนี้กำลังดี
ระหว่างรอขออนุญาตทานเป่าฮื้อน้ำแดงได้ไหมเป็นเมนูแนะนำประจำเดือนของเขา
ได้ เมนูแนะนำอันนี้นะทุกคนตัวเป่าฮื้อที่เขาใส่ไปในนี้โอ้ยใหญ่มากนะ
นี่ใหญ่มากใหญ่เท่าช้อนเลยทุกคน
ไง
อืม หนึบ
หนึบใช่ไหม น้ำซอสอร่อยมาก
ใช่น้ำซอสอร่อยมาก
ชิ้นใหญ่ปะ เป่าฮื้อน้ำแดงคือแบบอร่อยมาก หนึบหนับ
แวะมาเมืองจีนแป๊บ
จีนก็อร่อย เอาเนื้อกินเนื้อกันดีกว่านะ
ดูดีอ่ะอืม
ชิ้นใหญ่มากชิ้นอย่างกับผ้าห่มโหดูดิ
อืม
<laughs> ชิ้นใหญ่มากดูดิเท่าหน้าเลยอ่ะชิ้นใหญ่ชิ้นโต
ค่ะ <laughs> นี่กินได้ทั้งหมู่บ้าน
ชิ้นใหญ่สะใจ
ชิ้นเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้าน
โอ้โห
เป็นไงเนาะเนาะเนาะ
อร่อย คือมันเป็นเนื้อส่วนที่ได้เคี้ยวทุกคนได้เคี้ยวแล้วก็ตรงข้างในที่มันแทรกก็จะมีรสชาติของเนื้อออกมาทุกคนเป็นรสชาติแบบความมันความกลิ่นเนื้อแบบเข้าจมูกเรา
อืม ตีมันตี
เนื้อชิ้นเท่าจานอะว่าจานใหญ่แล้วเนื้อชิ้นเท่าจานเติมวาซาบินิดนึงกินแบบให้ครบรสญี่ปุ่น
อ๋อ
อันนี้มันนุ่มมาก
เนื้ออะไรอ่ะ
คือแต่ละส่วนมันแบบจะไม่เหมือนกันนะทุกคนเพราะเขามีแบบส่วนต่างๆของวัวมันจะมีแบบสันในสันนอกสะโพกนะครับเป็นอะไรแบบเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแบบชอบนุ่มชอบอะไรยังไงลองสอบถามทางร้านอีกทีนะว่าต้องสั่งแบบไหนนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่าพนักงานทุกท่านอ่ะให้คำแนะนำได้หมด
ใช่มาถึงวิธีการกินชาบูแบบญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
เนื้อมันลายสวยแบบเป็นหินอ่อนเลยอะเนื้อที่ทำชาบูผมแนะนำว่าให้เอาเป็นเนื้อที่มีมันแทรกแล้วก็บางนิดนึงเวลาลงไปมันจะได้แบบไม่แข็งเกินนะฮะไป
เออ
อาบน้ำน้องหน่อยอาบน้ำน้องหน่อย นี่โอ้โห นี่นะฮะพอนสึนะฮะโอ้ใส่พริกนิดนึงพอเป็นลูกโดด
ใช่ใช่ใช่
ไป อันเนี้ย
อันนี้ควรเหรอ
นี่นะที่ผมเอาไปทำเป็นชาบูมานะมันเป็นเนื้อส่วน
อืม
short rib นะก็คือเป็นเหมือนแบบมันเป็นส่วนที่ติดมันติดไข่ติดอะไรอย่างเงี้ยเนื้อมันก็จะแบบอร่อยนะฮะกินกับน้ำจิ้มพอนสึแล้วก็กับพริกนะแบบอร่อยมาก
เลาะเลาะเลาะ
ขอลองกินได้ไหม
อ่ะได้ได้ดิ
นี่คือส่วนที่เรียกว่าพ่อชอบสุดเลย เอ้าดูลาย เอาA5มาจุ่มชาบูเล่นไป
ปกติเขาไม่กินจุ่มชาบูกันเหรอ
หลายคนอ่ะอาจจะไม่ชอบให้เอาไปทำชาบูเพราะว่าเสียดายมันเหมือนกับเราเอาปลาแซลมอนอ่ะไปต้ม
เสียดาย
นึกออกไหมทุกคนก็เป็นแบบนั้น
อ๋อ คือมันกินสดคือ perfect มาก
ใช่ไม่กินสดได้มันแทบจะกินสดได้ด้วยซ้ำนะ
ใส่พริกไปด้วยนะคะกินแบบพ่อแบงค์เราจะกินพริกแบบระดับอนุบาลพอ เนื้อนิ่มมาก
เนาะเนื้อนุ่มเนาะ
จะละลายด้วยอ่ะเนี่ยตอนนี้
ไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ
ที่เคี้ยวอยู่รู้สึกได้เลยว่าเวลากดไปอ่ะมันไม่ออกมา
ใช่อร่อยมา
อร่อย
เนาะอร่อยเนาะ ร้านนี้นะพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราจะมาพิสูจน์ให้ดูใช่ไหมว่าเขาเป็นหนึ่งในร้านที่ได้รับการการันตีจากชาวเน็ตว่าตรงปกที่สุดนะฮะก็มาพิสูจน์ให้แล้วนะฮะอาหารตรงปกทุกอย่างเลยนะครับแบบไม่ใช่ว่าในรูปเป็นอย่างหนึ่งมาเสิร์ฟจริงเป็นอย่างหนึ่งหรือแบบอาหารออกช้าอะไรเงี้ยไม่มีปัญหานั้นเลยคือแบบอร่อยมากๆครบถ้วนทุกอย่างทุกประเทศที่คุณอยากกินเลย
ค่ะ เออเดี๋ยวไอซ์จะบอกให้เขาเช็คบิลและให้เขาอะทำเป็นราคาแบบ à la carte กับบุฟเฟ่ที่เรากินดีกว่า
ดูซิว่าสั่งไปทั้งหมดเนี่ยตกออกมาสนนเป็นเงินแล้วกี่บาทนะครับผม
เนาะ โอเค รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ลืมเล่าให้ฟังนะฮะของหวานมีให้เลือกเยอะมากเลยนะแบบมีไอศครีมนะซึ่งใครนะฮะที่เป็นคอไอศครีมอย่าง
อืม
Häagen-Dazs เนี่ยหลายคนอาจจะรู้ในเรื่องของราคาละกันเอาเรื่องราคาเป็นหลักคืออย่างถ้วยเล็กอย่างเงี้ยนะครับทุกคนถ้วยประมาณไซส์เนี้ยไซส์ถ้วยมือ
อ๋อมันแพงเหรอ อ่า ถ้วยหนึ่งลูก
ถ้วยหนึ่งลูกอะราคาประมาณ115บาทพอร้านไหนที่มี Häagen-Dazs เนี่ยแสดงว่าเขายอมลงทุนกับแม้กระทั่งของหวานแล้วรู้สึกว่าร้านนี้ใส่ใจ
มาอู้
อะไรอะ
ทุกคนบิลที่เราให้เขาไปเช็คออกมาแล้ว
ยังไง
2 คนนะคะบุฟเฟ่ที่เราทานเนี่ยราคา 4,939 บาทนี่คือจบแล้วคุณจะกินเบียร์กี่แก้วคุณจะกินอะไรก็ได้ในเวลา2 ชั่วโมง และราคาจริงที่เราทานทั้งหมดนั้นก็คือ
กี่บาท
17,307 บาท
โอ้โห
ถ้าไม่มีโอกาสพิเศษจริงๆอ่ะแบงค์ไม่พามาทานอะไรอย่างนี้นะ17,000 หมื่นอะไรอ่ะต้องแบบต้องวันแต่งงาน
คนบ้าจะกิน 17,000ทุกวัน
ต้องวันแต่งงานเท่านั้น
ไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยไงทุกคนเพราะฉะนั้นอยากกินอะไรคุ้มๆก็มากินร้านนี้นะนี่ราคาที่เราเช็คบิลนะครับแม่
เออ มา
นะฮะส่วนอันนี้เป็นราคาที่บิลออกมา นี่นะ ก็เอาง่ายๆแล้วกันนะซูชิฟัวกรานะที่กินไปนะ 1,245 บาทกุ้งแม่น้ำผ่าหลังเมื่อกี้4ตัวนะครับ 1,596 บาทนะฮะ
ซาซิมิชุดใหญ่นะคะที่แบบเป็นชั้น2ชั้นของไอก็ 1,200 บาทคิดดูดิทุกคนว่าเราได้ทานอาหารหลากหลายประเทศหลากหลายเชื้อชาติในราคาแค่ 2,400 กว่าบาท
ทุกคนว่าคุ้มไหมนะพิมพ์มาหน่อยนะครับ เอาคลิปนี้นะใครนะครับที่อยากกินอาหารคุ้มๆนะผมก็แนะนำที่นี่เลยนะเจริญรุ่งเรืองนะครับบุฟเฟ่นานาชาตินะอยู่แถวพระราม3นะครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะครับถึง 3 ทุ่มนะครับสั่งได้ถึงประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆนะฮะก็ใครมานะฮะจะเป็นมื้อไหนก็ลองจองมากับทางเพจเขาดูก่อนนะครับว่ามีรอบที่ตรงใจกับคุณหรือเปล่านะครับส่วนร้านนี้นะฮะจบเรียบร้อยแล้วร้านต่อไปอยากให้พาไปกินร้านแนวไหนหรือว่าร้านที่คุ้มๆแบบนี้อีกนะฮะก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ
ใช่ ตอนนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่เป็นผู้ชมท่านใหม่นะคะฝากเลยนะคะกด Subscribe ให้ช่อง icebank diary ด้วยนะคะแล้วก็ผู้ชมท่านเก่าเนี่ยนะคะชอบคลิปไหนถูกใจก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ
คลิปนี้มีประโยชน์อยากชวนเพื่อนคนไหนไปกินก็อย่าลืมแท็กชื่อเขาไปด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบา ย
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย